สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ในช่อง Auu NongSang นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ อ่าสำหรับผู้เล่นที่อยากเก็บเลเวลรถ ให้ไวนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัว เอ พี ซี ตัวใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า คุณลุงผู้เรียบ คุณลุงผู้รีบร้อนนะครับ เลเวล สี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ แยก แยกกันจักโยนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ เอาไว้สำหรับเลเวลรถโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ อันดับแรกนะก็คือ มี buff อะไรก็ buff เองไปให้หมดเลยนะครับ หรือว่าจะขอ buff จากคนอื่นมาก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็ความเร็วของรถเนี่ย ถ้าวิ่งตัวนี้นะครับ เอ พี ซี ตัวนี้ ความเร็วถ้าเอาให้ผ่านก็ สามร้อยยี่สิบ สามร้อยสามสิบ ขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ชนบ่อยนะครับ ไม่ชนบ่อยมันก็จะผ่านไปได้นะครับ มันจะไปตึง จุดมันจะไปตึงตรงช่วง ช่วง เมืองสามสิบลงไปยันเมืองสามห้านะครับ ที่มันเป็นช่วง จะลงไปหาตัว เอ พี ซี Batman นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูนะครับ ว่าตัวนี้เขาวิ่งกันยังไงนะ ตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ มารถน้อยนะครับ แต่ว่ามันตึงเวลานะครับ นี่นะผมจะให้ดู อ่า ผมใส่เครื่อง สองจุดแปด นะครับ ใส่ สองจุดห้า ได้นะครับ เอารถเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ มาเวลได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเอารถเลเวลน้อยกว่านี้มานะครับ ถ้าเกิดเอารถเลเวลน้อยกว่านี้มานะครับทุกคน ก็จะตึงหน่อยนะครับ แบบใส่ควบคุมคน ใส่เครื่องคนนะ ใส่ท่อคนนะครับ ท่อเวลคนนะครับ มันก็จะตึงหน่อย ความเร็วมันจะไม่ถึง สามร้อย นะครับ ขอโทษนะครับ พอดีเสียงแหบเฉยเลยครับ ขออภัยใน เสียงของผมนะครับ เสียงแหบ เนี่ยนะครับ เอ วี ซี ตัวนี้นะครับ คุณลุงผู้รีบร้อนนะครับ ตัวใหม่นะครับ เพิ่งอัพแพดมานะ เนี่ยครับ มันจะไปตึงตรงนี้นะครับ เนี่ย พอผ่านจุดตรงเมื่อกี้ไปนะครับ มันจะไปตึงตรงนี้ครับ เวลามันจะตึงมากครับ เนี่ย มันจะตึงแค่จุดนี้จุดเดียวเลยครับผม ถ้าเกิดเวลาเหลือน้อยนะครับ นะครับ นี่ ผ่านตรงนี้ได้ก็สบายแล้วครับ เวลามันตึงตรงนี้เฉยๆนะ ถ้าแนะนำสำหรับการวิ่ง เอ็น พี ซี ตัวนี้คือ ต้องเอารถที่แบบเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นมาเนาะ ก็คือใส่เครื่อง สองจุดห้า ควบคุม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ท่อ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเอาไว้ผ่านเนาะ ผ่านชัวร์ๆนะ เอาแบบผ่านๆไปเลยนะ ไม่ได้เล่น วันนี้ไม่ได้เล่นมาครึ่งวันเลยนะ ก็อาจจะขับแบบ ชนบ่อยพลาดบ่อยนิดนึงนะครับ ชนบ่อยนิดไปหน่อยนะครับ ตัวนี้ถ้าผ่านตรงนั้นได้ก็สบายแล้วครับ ถ้าจุดอื่นมันก็ง่ายครับ จุดอื่นง่าย นี่คือลายวิ่งของตัวนี้เนาะ มันก็วิ่งไม่ยากเลยนะ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูตอนเราเสร็จภารกิจนะครับ นี่นะครับผม นี่จะได้ อี เอ็กซ์ พี มานะครับ ได้เหมือน อ่า ตัวสองไปศูนย์เลยนะ แล้วก็จะได้ของนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้จะ drop พวก อ่า ไข่มุกดำ แล้วก็เพชรดำด้วยนะครับ มันจะมีสุ่ม drop นะครับ อัญมณีจะ drop เพชรดำกับไข่มุกดำนะ ตัวนี้ แล้วก็ drop อ่า drop ที่ที่ซ่อมยางด้วยนะครับผม แต่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนได้เนาะ ครับ แล้วก็ drop พวก เหมือนของฟาร์มเลย พวกเครื่องท่อ พวกพวงมาลัย พวกเบรก อะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เน้นเวลรถอย่างเดียวนะครับผม อ่า ก็มีเท่านี้นะครับผมที่จะมานำเสนอเกี่ยวกับตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า คุณลุงผู้รีบร้อนนะครับ ตัวนี้ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ก็เวลได้เหมือนกันนะครับ รถ รถต้องวิ่ง สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยสี่สิบ ก็ผ่านได้นะครับ ถ้าตึงๆหน่อยก็เอา เซตคนมาใส่นะครับ ก็ผ่านได้นะครับ ถ้าตึงหน่อยนะ ผู้เล่นใหม่ก็เวลได้เหมือนกันนะตรงนี้ นะครับผม ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรหรือสงสัยอะไรก็สอบถามได้นะครับผม อ่า พอดี ขอจบคลิป เกี่ยวกับ การเลเวลรถ การเลเวลรถที่เร็วนะครับ ก็คือ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผม ย้ำอีกทีนะครับ ชื่อ เอ็น พี ซี ว่าคุณลุงผู้รีบร้อนนะครับ เลเวล สี่สิบห้า นะครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวผมจะมานำเสนอ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ รับชมกันอีกนะครับ สวัสดีครับ